Hollow points in your direction, nigga, ain't no
สวัสดีครับ ผม ZP Maplai นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ทำให้ผมครับเกือบสูญเสีย ตาขวาไปครับ เรื่องมันเกิดเมื่อประมาณ5 ปีก่อนนะครับ คือผมอะตอนนั้นผมอยู่ป.3 นะครับ ผมอะด้วยความที่ผมพิเรนไงผมอะแทรกตัวเข้าไปนอนในชั้นหนังสือ คือมันเป็นชั้นยาวๆอะครับ ชั้นมันจะยาวไปเลยอะครับ คือด้วยความที่ผมพิเรนไงผมอะเอาดันเอาตัวเองอะเข้าไปนอนในนั้นพอมันใกล้หมดคาบผมก็ออกมาจังหวะนั้นแหละครับ เรื่องไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น หนังสือครับ เล่มใหญ่ครับร่วงลงมาใส่ตาผมครับเนี่ยฝั่งเนี่ยจะโดนแถวตรงเนี้ยครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมโดนมาเนี่ย หนังสือเล่มประมาณเนี่ยประมาณเล่มประมาณดิกชันนารีเล่มเนี้ยครับเนี่ยครับเนี่ยส่วนเนี้ยโดนตาผมปึ้งเข้าไปอย่างนี้เต็มเต็ม ผมก็ร้องโอ๊ยเจ็บอย่างเงี้ยครับ ผมก็วิ่งออกมาเลยทีนี้ ผมจำได้เลือดไหลเต็มเนี่ยเลือดไหลเต็มเลยตรงนี้ ไปเจอครูครูก็บอกเฮ้ย หนูพายพายทำมาพายทำอะไรมาอย่างเงี้ยครับผมมาพี่เลนครับครูผมอ่ะไปนอนในชั้นหนังสือหนังสือมันร่วงลงมาใส่ นั่นแหละครูก็พาผมไปทำแผลโดนแอลกอฮอล์จี้ไปที่เดียวแสบประมาณนี้แหละครับ เมื่อผมจำได้ผมกลับขึ้นห้องบอก เพื่อนผมก็ถามว่าเฮ้ยไอ้พายหน้ามึงไปโดนอะไรมาวะผมก็ตอบว่าหนังสือตกใส่ตา เนี่ยครับ เนี่ยผมเกือบได้เสียตาซ้ายข้างนี้ไปตาขวาซ้ายวะขวาผมว่าเกือบเสียตาขวาข้างนี้ไป เนี่ยมันเฉียดแล้วเนี่ยผมไม่ดูจุดเนี่ยมันจะโดนประมาณตรงเนี้ยครับเดี๋ยวประมาณแถวๆตรงเนี้ยที่โดน ทุกคนก็อย่าไปทำตามนะมันน่ากลัวมาก ครับ หลังจากนั้นชั้นนั้นน่ะ ครูก็บอก คือด้วยความที่ก่อนอ่ะผมมาตัวเตี้ยแต่ก่อนผมสูงประมาณ120 130ครับตอนนี้ก็สูงประมาณเกือบ170อะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สวัสดีครับ